ความฝันอันใหญ่ยิ่งเฮ้ยความฝันอันยิ่งใหญ่ที่อยากจะให้เป็นจริงโอ้โห
ความฝันนั้นยิ่งใหญ่
ถ้าพี่จื้อได้ไปดวงจันทร์แล้วเอาของไปได้หนึ่งอย่างพี่จื้อจะเอาอะไรไปมันยากไหมในคลิปแรกที่ทำ สวัสดีครับมิตรรักแฟนเพลงทุกท่านวันนี้ขงจื๊อจะมาตอบ Q&A พร้อมไปกับการย้อมผมเขียว ครั้งแรกในชีวิต ครับก็สวัสดีครับ ผมขงจื๊อนะ <laughs> กูไม่น่ามิตรรักแฟนเพลงเลยพอมิตรรักแฟนเพลงไปแล้วพูดต่อไม่ถูกโอเคเอาใหม่3 2 1สวัสดีครับขงจื๊อนะฮะ วันนี้เราจะมาทำอะไรจักรแร้
จะมาย้อมสีผมค่ะ
เกิดมาเคยย้อมผมกี่ครั้งแล้วจักรแร้
สองครั้งสามครั้ง
จริงเหรอแต่ว่าดูแล้วจักรแหลงก็เป็นคนที่ผมสุขภาพดีนะเพราะว่า
ไม่ค่อยย้อมไม่ค่อย ใช่ไม่ค่อยย้อมผม
ไม่ค่อยย้อมแต่ของกูนี่ก็คือย้อมมาแล้วรอบหนึ่ง
อ่านี่กัดรักใจ
นี่ ตอนที่ตัดผมใหม่ เห็นในกล้องเห็นไหม
เห็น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 
สีทองนะ
มันจะออกทองทอง
สีทองเลยทองอลาม
นั่นแหละโอเคเคยย้อมไปแล้วรอบนึงแล้วก็
ไป
ย้อมสีน้ำเงินแล้วมันก็ไม่สีน้ำเงินเท่าไหร่เว้ย
มันก็ดำ
ใช่มันเป็นสีเข้มไงแล้วก็มันก็ออกมาทองอีกแล้วพอสับไปเรื่อยมันก็ทองทองทองออกมาเรื่อยๆใช่พอถึงระยะเวลาหนึ่งก็เหมือนถึงจังหวะให้เราย้อมอีก
ใช่
วันนี้ก็เลยจะมาย้อมสีเขียวโอเคที่เห็นมองโทรศัพท์นี่ไม่ได้มองอะไรนะเราจะมาตอบ Q&A ไปด้วย เพราะว่าแต่ละครั้งที่เราทำ Q&A เนี่ยเราจะสร้างโพสต์ขึ้นมาใช่ไหมแล้วก็ให้คนถามคำถามอะไรก็ได้ที่อยากรู้เราก็จะหยิบคำถามที่น่าสนใจมาตอบไปเรื่อยๆแล้วก็หาอะไรทำแต่ละคลิปไปเราเคยทำอะไรไปแล้วบ้างล้างแอร์เคยนอนตอบ Q&A ด้วยเคยอาบน้ำโอ้โหอาบน้ำตอบ Q&A เคยลบรอยสักตอบ Q&A ทำหลายอย่างมากทุกคน
อ่า แว็กขน
แว็กขนเคยแว็กขนไปด้วยตอบ Q&A ไปด้วยบ้าบอไปแล้ว
ไป
โลกนี้ก็วันนี้ก็มาย้อมผมแล้วตอนแรกก็จะย้อมเฉยๆแหละเนาะแต่คิดว่าเราน่าจะถ่ายให้คนดูได้ดูด้วยแล้วก็ได้ตอบ Q&A ไปด้วยแล้วกัน
อ่า
เหมือนเวลาที่เราหาอะไรทำมีอะไรทำสักอย่างหนึ่งก็จะตอบ Q&A ไปด้วย
เออ
จะได้ง่ายๆจะได้แบบว่ามีอะไรพูดคุยแล้วก็มีอะไรทำไปด้วย โอเค
ก็เดี๋ยวเราจะมาทา oil ที่คอไว้ก่อน
ทาออย
สีจะได้ไม่ติดสีมันจะติดเนื้อเราใช่ไหมแล้วก็ถ้ามันติดมันก็จะด่างออกง่ายๆไง
อ๋อทาออย
ทาวัสลีนทา oil ทาครีมทาผิวอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เอาเริ่มจากคำถามแรกเลยไหม
คำถามแรก
คำถามแรกจากน้องต้นตระกูลชัยประเทศแฮชแท็กขงจื๊อด้วยนะ รถในฝันที่พี่อยากได้พี่อยากได้รถอะไร
ให้ทายเลย
เฮ้ย
รถในฝันเหรอ
เบนซ์น่ะ
อะไรมีรถในฝันไหม
ถ้าเป็นแบบว่าในชีวิตประจำวันอะอยากได้รถแบบรถเก๋งธรรมดา แต่ถ้าพอโตขึ้นมาแล้วก็คงเป็นรถที่เป็นรถที่เป็น Family ค่ะ
ครอบครัวเหรอ
อ๋อใหญ่ๆหน่อย
อ๋อ
เออเออที่นั่งได้เจ็ดที่นั่งวะ
CRV อย่างงี้ได้ป่ะ
ประมาณนั้น
Fortuner ได้ป่ะ
น่าจะประมาณนั้น
อะไร น้องตองมีรถในฝันไหม
เออมีค่ะ
รถในฝันอยากได้รถอะไร
อยากได้ รถของ Paul Walker อะรถอะไรนะ
Paul Walker
GTR เหรอ
GTR My Dad has a GTR
ไม่ใช่ไม่ใช่นิสสันสกายไลน์
Nissan Skyline
ใช่ใช่ใช่
มันทำไมถึงอยากได้รถแรงขนาดนั้น
กูตื่นเต้นอ่ะ
มึงรีบไปไหนรีบไปไหนทำไมถึงอยากได้รถแรงขนาดนั้น
กู กูชอบรถซิ่งจริงๆกูเป็นคนชอบรถซิ่งมาก
เฮ้ยรถ
จริงเหรอ
จริง
ขับรถเร็วอย่างนี้ไม่กลัว
ซิ่ง
กูขับรถไม่เป็นแต่ว่ากูขับรถตู้เก่งมากกูชอบรถแต่งจริงๆแล้วอ่ะ
อ๋อเป็นสายแบบว่า racing
ใช่ใช่ใช่
ถึงแล้ว
อุ้ยไม่ทั้งตัวเลยอ่ะ
ขอบคุณตองๆนะครับผมแซงแมลงบุ๊กมีรถในฝันไหม
ครับ มี
รถในฝัน
มาหาไฟหน่อยมาหาไฟหน่อย
รถในฝันอะอยากได้รถเลย เข้าหาไฟหน่อยใครจะมองเห็นหน้ามึงแล้ว
เก้าอี้ก็พังเลย
ดูสภาพเก้าอี้มีรถในฝันไหม
มี
อยากได้รถอะไรรถ
ฟอร์ดมัสแตง
ฟอร์ดมัสแตง
ใช่รถฟอร์ดนะมัดแตงกวาใส่ข้างหลัง
อ๋อรถฟอร์ดมัสแตงกวาคล้ายๆกัน
แต่ว่าผมเป็นคนไทยส่วนมากจะมัดแตงไทย
อ๋อมัดแตงไทย
อ่า ใช่อยากมัดแตงไทย
ถ้าเป็นคนกวาก็จะมัดแตงกวาถ้าเป็นคนแถวโมก็จะ
ใช่ มัดแตงโม
ไปเล่นเกมต่อ โอเคครับผม โอเคทุกคนรถในฝันของผมนะเอาแบบว่า
เอาแบ่งเป็นช่วงๆไหมตอนเด็กอยากได้อะไรตอนนี้อยากได้อะไร
อ๋อถ้าเป็นตอนเด็กก็คงชอบบิ๊กไบค์สมัยแบบว่ามัธยมเห็นเพื่อนขี่
แรงแรง
บิ๊กไบค์อะไรกันอย่างเงี้ย หลังๆมาม.5 ม.6 เพื่อนเริ่มล้มเยอะเริ่มแบบว่าหน้าไปขูดกับไอ้ลวดหนามไป
เจ็บ
ถนนอะไรบ้างก็เลยไม่ค่อยชอบมหาลัยมาก็เลยอยากได้รถเบนซ์สักคัน
อืม
เบนซ์ class C class G อะไรก็ได้ให้มันแบบดูเท่ๆหน่อยหนุ่มมาดนักธุรกิจเป็นรถที่พอใช้แล้วก็
ดูดี
ดูดี
โอเค
โอเคคำถามต่อไปก่อนเลยจากน้องเด็กหญิงต่วมพี่จื้อภูมิใจอะไรในตัวเองมากที่สุด
โอ้
โอ้
เยอะเลย
ภูมิใจในตัวเองอะเยอะเลยที่อะไรกูจะคิดออกไปเนี่ย
คนเราก็ต้องภูมิใจในตัวเองทุกเรื่องเลย ไปแก
ไม่ต้อง
โอ้ยจะเสร็จไหมเนี่ย
มึงภูมิใจอะไรในตัวเองมากที่สุด
ตอนนี้เหรอภูมิใจที่ตัวเองโตมาเป็นคนที่มีความพยายาม
ทำไมถึงโตมาแล้วมีความตอนเด็กไม่มีความพยายาม
ไม่แบบโตมาเป็นคนมีความพยายามหมายถึงว่าถึงเราจะดูขี้เกียจแต่ว่าเราขยันนะอย่างเงี้ย
แบ่งเวลาเป็นใช้เวลาได้ดี
ใช่แบบ ไม่ได้ภูมิใจที่ตัวเองเป็นคนแบบนี้ไม่ได้แบบเป็นคนเกเรเกินไปอย่างเงี้ยเออประมาณนั้น
แต่ว่าทุกวันนี้โอเคแล้วชอบแล้วชอบเป็นตัวเองแล้ว
ใช่ชอบตัวเองมาก
เยี่ยม
เยี่ยม
Valorant นี่เป็นเกมของประเทศอะไรวะ
ต่างชาติพี่
ต่างชาติ
ใช่
ไม่รู้ประเทศเอาต่างชาติไปก่อน
ใช่ใช่
ไอ้บุ๊กชีวิตนี้มึงภูมิใจอะไรในตัวเองมากที่สุด
ภูมิใจในตัวเองมากที่สุดเหรอ
แบบที่ภูมิใจเลย
อ่าเรียนจบปริญญาได้เกียรตินิยมให้พ่อแม่
เอ้ยเป็นสิ่งที่สำคัญได้มายากเย็น
ใช่
แต่มึงก็ทำได้ให้พ่อแม่
ใช่
พ่อแม่ก็ยังภูมิใจ
ใช่
มีรูปถ่ายลง IG
ใช่
เป็นรูปที่ขึ้นอยู่ตรงนี้
อ่า
เยี่ยมมากบุ๊กมึงนี่เป็นคนที่มีประสิทธิภาพ มึงภูมิใจในการผสมสีไหมภูมิใจไหมที่ตัวเองผสมสีได้
ภูมิใจ
ภูมิใจไหมแต่ว่าเหม็นนะอ่ะพี่จื้อภูมิใจในอะไรในตัวเองมากที่สุดอาจ
เป็นจื้อในทุกวันนี้
คล้ายๆตรงอองตองแล้วกัน
เฮ้ยทำไมภูมิใจเหมือนเขาอะ
ไม่ใช่ภูมิใจเหมือนเขาคล้าย โอ้โหคล้ายๆไงกูบอกว่าเหมือนหรือยัง
ทำไมต้องโมโหอะ
คล้ายๆก็คือแบบว่าภูมิใจที่โตมาอย่างมีประสิทธิภาพแล้วกัน แต่ว่าไม่ได้แบบว่าประสิทธิภาพนี่ไม่ได้หมายถึงความสำเร็จที่แบบสำเร็จในชีวิตหรือว่าอะไรอย่างนี้นะ
อ่า
success หรือว่าอะไรยังนะผมคิดว่าผมยังไม่ได้ประสบความสำเร็จแต่ว่าภูมิใจที่มีประสิทธิภาพก็คือไม่ได้เป็นคนที่เบียดเบียนใครแล้วกันไม่ได้เบียดเบียนใครเราทำทุกอย่างจบในตัวของเราเองไม่เป็นภาระคนอื่นในสังคมเราสามารถดูแลพนักงานได้ทำงานแล้วก็สร้างเงินขึ้นมาเองโดยอาชีพที่สุจริต
อ่า
ขอบคุณน้องเด็กหญิงต่วมนะครับก็ได้ตอบไปแล้วว่าภูมิใจอะไรในตัวเองมากที่สุด
โอเคจะเริ่มย้อมแล้วนะคะ
เริ่มย้อมแล้วเหรอ
ไหนมาดูดิไอ้เจมมาดูใกล้ๆดิว่ามันย้อมยังไง
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเราจะแบ่งผมออกก่อนนี่เราจะย้อมส่วนนี้เราจะย้อมตรงนี้หมดเลยเพราะว่าตรงนี้มันดำแล้วเราก็ไม่
หูอะย้อมไม่หูอะ
ก็เก็บไว้ทำไมล่ะ
ย้อมหาแม่มึงเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวมันต้องสเปรย์ก่อนลืมเลย
อ้าวอีกแล้ว
อะไรกันแน่เนี่ย
สเปรย์คืออะไร
น้ำเปล่าให้ผมมันแบบว่า
อ๋อให้เปียกนิดนึงเหรอ
นิดนึงนิดเดียวไม่ได้แบบช่ำช่ำ
ช้ำ <laughs> ชุ่มช้ำ
ชุ่มช่ำชุ่มช่ำชุ่มฉ่ำชุ่มชื้น
เออชุ่มช่ำ ใช่ให้มันชุ่มฉ่ำนิดนึง เปียก
ปอน
ไปทั้งหัวใจ
เฮ้ย
มาเราจะเริ่มลงสีแล้ว
สีอะไรสีอะไร
สี grey blonde
สีงุบงุบงุบ
blonde grey green color
Blonde grey green color
ต่อไปคำถามต่อไป
ตอบเลยนะตอบไปเลยนะ คำถามต่อไปคุณอนุรักษ์มงเพชรแฮชแท็กขงจื๊อชีวิตปกติถ้าไม่ได้ทำคลิปทำอะไรครับ
โอ้
มันก็ธรรมดา
เผื่อมีกิจกรรมอย่างอื่นที่ทุกคนไม่รู้อย่างนี้ไง
เราก็เป็นคนธรรมดาคนหนึ่งอ่ะทุกคนก็มีชีวิตที่ปกติมากๆเลยนะจริงๆแล้วอ่ะมันไม่ได้มีความหวือหวาผมก็คือคนปกติเหมือนทุกคนแค่ผมถ่าย
ใช่
YouTube เฉยๆคิดอย่างนี้แล้วกันใช่อยากให้คิดอย่างนี้ว่าผมก็เป็นคนธรรมดาเหมือนคุณนะแค่ผมถ่ายลงให้ทุกคนเห็นเฉยๆ
อ่า
แค่นั้นเองเอาเป็นว่าเหมือนคนปกติแล้วกันปกติเลยทุกคนไม่ได้หวือหวาไม่ได้มีความแบบว่าแตกต่างไปจากคนธรรมดาเลยเพราะว่าเราก็คือคนธรรมดา
อ๋อ
โอเคคำถามต่อไปคุณกิฟต์ปิยธิดาถ้าพี่จื้อได้ไปดวงจันทร์แล้วของไปได้หนึ่งอย่างพี่จื้อจะเอาอะไรไปโอ้โห ถือว่าเป็นคำถามที่ดีนะเป็นแบบว่าครีเอทีฟเอาของไปดวงจันทร์ได้หนึ่งอย่างไอเจมเอาอะไรไป
เออไม่รู้ดิเอาโทรศัพท์ไปมั้งเผื่อมี Wi-Fi
โทรศัพท์เป็นไปได้ก็ถือว่าเป็นของที่จำเป็นอาจจะโดนจับไปดวงจันทร์แล้วมีโทรศัพท์ขอความช่วยเหลืออะไรอย่างนี้ได้
อย่างน้อยก็แก้เหงาถึงแม้ว่าจะไม่มี
อ่า
Wi-Fi
แต่ว่าไม่มีข้าวแดกนะดวงจันทร์อ่ะ
ถ่าย อ้าว
ก็เราเอาเข้าไปไม่ได้ไง
เอา
เฮ้ยนี่กูจะเอาอันนี้ไป
เอามึงเอาอะไรไป
หม้อที่มันใส่น้ำร้อนได้อะที่มันพูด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 เองอะ
เอาแล้วมึงจะไปกินกับอะไร
ก็เอาน้ำไปด้วยไม่ได้หรอ
<laughs>
ก็หม้อร้อน
เอาไปได้อย่างเดียวอ่ะ
มาม่าหม้อร้อนไงก็เผื่อบนอวกาศมันมีน้ำอยู่แล้วไงที่มันใส่น้ำได้เลยอะ
อ๋อมาม่าหม้อร้อน ถือว่าเป็นความคิดที่ดีเดี๋ยวกูขอแบบว่าคิดให้ถี่ถ้วนก่อน ผมว่าแม่งสิ่งนี้มันจะสำคัญมากๆไปได้หนึ่งอย่าง กูจะเอา
ต้องเด่นมากๆแน่ๆ
<laughs> มึงอย่าคาดหวังดิกูจะเอากระเป๋าโดเรมอน
แล้วจะเอามาจากไหน
เออว่ะไม่ได้ มันเกินความจริงไปนะ
อ่า
เอาเซเว่นไปเซเว่นหนึ่ง
จะยกไปยังไง
เอ้าก็เขาบอกว่าหนึ่งอย่างก็ขอเป็นเซเว่นหนึ่งร้านแล้วของข้างในก็ของในเซเว่น
ไอ้กูเอาฟิวเจอร์ไปดีกว่า
ขิงซะแล้วมึงคิดออกทีหลังไงให้โอกาสตอบแล้วก็ไม่ตอบของตัวเองไง
กูจะเอาฟิวเจอร์ไป
มาขโมยความคิดกูแล้วก็มาเปลี่ยนร้าน ไอ้เหี้ยเกมวันนี้แล้วกันนะน้องกิฟปิยธิดาเนาะโอเคคำถามต่อไปทุกคนจากน้องวินเทจเพื่อนชอบเรียกเอ้า
เอา
น้องอาจจะชื่อวินก็ได้แต่เพื่อนเรียกวินเทจแฮชแท็กขงจื๊อพี่คิดจะสักอีกไหมครับเมื่อไหร่และตอนไหนครับ FC ครับจะสักอีกไหม
อืม
สักอีกแน่นอนครับแต่ว่าจะสักตอนไหนยังไม่รู้จริงๆคือ
อะไร
ผมไม่ใช่คนที่แบบว่าตั้งเวลาสักไว้อะนึกออกไหม
อ่า
ไม่ใช่ว่าคนเราจะไปตั้งเวลาแล้วว่าเฮ้ยวันนี้กูจะไปสักเว้ยกูไม่ได้คิดแบบนั้นนะกูเป็นคนที่แบบว่าตอนไหนที่คิดลายที่มันถูกใจได้หรือว่าตั้งใจจะให้ช่างออกแบบอะไรเงี้ยการสักไม่ใช่แบบว่าคิดได้ปุ๊บไปสักเลยหรือว่าวางแผนแค่วันที่จะไปสักอะไรเงี้ยคือการสักนี่มันวางแผนหลายอย่างอยู่การออกแบบลายคุยอะไรให้มันเสร็จสับก่อนตกลงราคา
อืม
แล้วก็ค่อยไปสักได้นะทุกคนไม่ใช่แบบง่ายๆแต่การสักของผมก็คือตามนั้นแหละคิดออกตอนไหนแล้วก็ไปคุยกับช่าง
อ่า
แล้วค่อยไปสักคำถามต่อไปคุณกิตติวงศ์เดนคำสาย พี่ขงจื๊อเคยมาเที่ยวลาวไหมน่าจะเป็น FC จากลาวนะครับ
อ่า
เออ
สบายดีคร
ใชั
บ
่
ขอตอบข้อนี้เป็นภาษาอีสานแล้วกันเผื่อคนลาวเข้าใจง่ายขึ้น
อ่า
ถามว่าเคยไปลาวบ่ครับน่าสิเคยไปอยู่ตอนน้อยๆนะครับอ้ายผมคงเบ่งเรียนอยู่แถวมุกดาหาร
อืม
แล้วก็ครอบครัวนี่ก็สิได้มีโอกาสไปทางนครพนมมุกดาหารดูๆครับผมก็สิได้ไปแน่ไปซื้อของตลาดอินโดจีนนั่นสินะครับก็สิมีโอกาสได้ไปเบิ่งไอ้สะพานมิตรภาพไทยลาวเพราะมันเป็นสะพานที่ยาวสะพานที่ใหญ่
อ่า
อ่า
เป็นสะพานยาวสะพานใหญ่
อ๋อมันเป็นเขตติดต่อ
ข้ามแม่น้ำโขงนะครับก็สิได้ไปเบิ่งแน่ไปเบิ่งซื้อของแต่ว่าบ่ได้ย่างข้ามไปครับผมแต่ว่าอยากไปเดี๋ยวหาโอกาสไปครับเดี๋ยวจะพาแจ็คแลนไปฮันนีมูนก่อนเขาแต่งงานกัน
อืม
ต่อไปคำถามจากคุณผมไงครับพี่จื้อชอบกินอะไรครับและถ้าต้องเลือกกินอะไรอย่างหนึ่งจนวันตาย
โอ้โห
โอ้
เหมือนไอ้เฮียดวงจันทร์เมื่อกี้เลยไอ้สัตว์แต่ถ้าเลือกกินอะไรชอบกินอะไรก่อนชอบกินเนื้อ
อ่า
อ่า
ชอบกินเนื้อชอบกินเนื้อ
เนื้ออะไรเนื้ออะไร
เนื้อวัว
อ่าเนื้อวัว
ชอบกินเนื้อวัวที่เป็นเนื้อดีๆไม่ดีก็กินได้นะปกติอะเนื้อเกรดปกติก็กินได้กินเนื้อวัวเนื้อลาบอะไรเงี้ยกินได้
อ่า
อืม
หมดเลยขอแค่เป็นเนื้อถ้ามีให้เลือกส่วนใหญ่ช้อยในชีวิตประจำวันนะกูจะไม่เลือกหมูเลย
อืม
อ่า
เป็นคนที่แบบไม่เลือกหมูอ่ะจะถามไปร้านอาหารตามสั่งจะถามหาเนื้อก่อนถ้ามีเนื้อก็เอาไก่ใช่จะไม่ค่อยกินหมูเท่าไหร่
หมูจะเป็นช้อยสุดท้าย
ใช่จะเป็นช้อยสุดท้ายแต่ว่าถ้ามีให้กินอะไรกันอย่างนี้ก็กินได้ไม่ได้เป็นคนไม่กินหมูอ่ะไม่ได้แอนตี้ไม่ได้อะไรแต่ว่าชอบกินเนื้อมากกว่าก็เลือกกินเนื้อ
ไม่ได้ anti ขนาดนั้น อ่า
ถ้าเลือกกินอะไรอย่างหนึ่งจนวันตายกินอะไรกินโมโม่
โอ้โห
ท้องแตกทุกวันอะ
กินโมโม่จนวันตายมันอร่อยจริง
สามมื้อนะจื้อ
ตัวเนี่ย
3 มื้อ
เออ
แต่มันก็มีหลายน้ำซุปให้เลือกนะ
เออมีหลายอย่างด้วย
มีผักด้วย
มีของหวานด้วย
ของหวานก็มีแล้วก็มีไอ้เส้นราเมงก็มี
เออไข่ก็มีดู
ถือว่ากูรอบคอบอยู่นะเนี่ยพูดโมโม่
เออ
คือมีทุกอย่างเลยน้ำก็ refill เห็นปะมีน้ำ refill สบาย
เออ
คำไถตอบปาม
คำถามต่อไป
ผาวยมนะเนี่ย
ผมยาว
สู้ชมเพือ
เสื้อชมพู
เฮ้ย
หัวแล้วเนี่ย
สู้ชมเพือเสื้อชมพูถูกแล้ว
ใช่เหรอ
ถูกแล้วไอ้เหี้ย กางกายเลง
กางเกงลาย ซื้อที่ไหน
ของจิสโต ร้านยังกะแหลนไปซื้อได้ มีกางเกงสวยๆแบบนี้ขายราคาถูกมากนะไปซื้อจักรแหลนได้คำถามต่อไปจากคุณนุชดีนาห้วยลึกนะครับผมความฝันนั้นใหญ่ยิ่งเฮ้ยความฝันนั้นยิ่งใหญ่ที่อยากจะให้เป็นจริงโอ้โห มีไหมความฝันยิ่งใหญ่ที่อยากให้เป็นจริง
ถ้าอยากยิ่งใหญ่จริงๆก็คืออยากมีอะไรเล็กๆเป็นของตัวเองอะแบบร้านอาหารร้านกาแฟละ
อุ้ยแต่ก็มีแล้วนะมาแล้วนะร้านกางเกงเนี่ยกำลังจะขายดีเลย
ก็แบบว่าอยากมีเป็นของตัวเอง
ปีหน้าจะขึ้นห้างแล้ว
โอ้โหมีร้านเป็นของตัวเองไม่ไหนอะ
หาเกสก่อน
หัวจะชน
มีไหมถามหน่อย
มีอะไรเอ่ย
มีความฝันอันยิ่งใหญ่ที่อยากให้เป็นจริงไหม
ยากจังเลยอะ
ความฝันอันยิ่งใหญ่
อยากสร้างบ้าน อยากมีบ้านอยากมีเงินเยอะๆแล้วก็สร้างบ้าน
พื้นฐานถือว่าพื้นฐานแล้วคุณอองตองนี่คืออยากได้บ้านหลังใหญ่หรือหลังเล็กครับ
ไม่อยากได้บ้านหลังใหญ่มากอยากได้บ้านหลังแบบเล็กๆธรรมดา
แต่ว่ามีสวนไหม
มีพื้นที่บ้านเยอะมากเพราะว่าแม่ชอบปลูกผักแม่ชอบปลูกต้นไม้มากก็เลยอยากจะมีพื้นที่ให้แม่ปลูกต้นไม้
พื้นที่บ้านกว้างๆแต่บ้านหลังไม่ต้องใหญ่มากแต่ขอพื้นที่หน่อยให้แม่ได้ทำสวนทำอะไรเพราะแม่เป็นคนชอบใช่ไหม
ใช่ไหม
ถ้าพูดถึงเกม Valorant เนี่ย Valorant ที่เล่นอยู่เนี่ยมันเป็นเกมที่อยู่ในค่ายอะไรครับ
ค่ายของ Epic Game ครับ
Epic Game นะครับผมคือคุณบุ๊กเนี่ยยิงมัน
ใจเย็นลงแรงอยู่พี่
โอ้คุณบุ๊กลงแรงอยู่นะครับผมก็อาจจะใช้สมาธิในการเล่นมากกว่าการเล่นโหมดธรรมดานิดนึงใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เอ้าคุณบุ๊กแตกไปหนึ่งแตกไปหนึ่งแล้วครับคุณบุ๊กขวาครับย่องฮะย่องฮะเล็งไปที่หัวคุณบุ๊กตายไปแล้วนะครับผม โอเคครับคุณบุ๊กเคยมีฝันที่ยิ่งใหญ่ในสุดในชีวิตที่อยากจะให้เป็นจริงไหมครับ
มีครับมีครับอยากถูกหวยครับ
อยากถูกหวยก็ถือเป็นฝันที่ยิ่งใหญ่นะฮะ
ใช่อยากได้เงินก้อนโตมาเพื่อเอาไปสร้างบ้านเลี้ยงดูพ่อแม่ตอนแก่อะไรอย่างนี้
คล้ายๆกันก็เป็นเด็กกตัญญูเอาซื้อปืนก่อนซื้อปืนซื้อกล่องกันครับคุณบุ๊กเนี่ยจะเป็นคนที่ไม่ได้นึกถึงว่าจะทำงานเพื่อให้รวยหรือว่าอะไรนะครับผมเขาไปคิดถึงการถูกหวยซึ่งมีโอกาสน้อยมากที่จะเกิดขึ้นในหมู่ผู้คนในโลกนี้นะครับผมแต่ว่าคุณบุ๊กก็ยังมีความหวังยังถือไว้ว่าเป็นความฝันสูงสุดของชีวิตอยู่ ว่าถูกหวยแล้วจะได้มาดูแลพ่อแม่ได้นะครับผมในความขี้เพ้อเจ้อเขาก็ยังมีความกตัญญูอยู่ในนั้นนะครับผม สำหรับขงจื๊อนะครับผมที่มีความฝันยิ่งใหญ่สูงสุดในชีวิตนะครับที่แล้วก็อยากให้เป็นจริงด้วยเนาะก็คงจะเป็นอยากจะเป็นนักร้อง อยากจะเป็นนักร้องที่ออกคอนเสิร์ตแล้วก็ทำเงินได้จากเพลงที่ตัวเองแต่งอยากให้คนแบบว่าเข้าใจรักแล้วก็ฟังในเพลงที่ผมต้องการจะสื่อออกไป เพลงที่เป็นเพลงปกติอะที่ไม่ใช่เพลงวันตีนอะไรเงี้ยเป้าหมายที่สำคัญจริงๆของผมที่ชอบจริงๆนะอันนี้สารภาพเลยที่อยากได้จริงๆก็คืออยากจะมีเพลงของตัวเองที่มันเป็นเพลงปกติเพลงดีๆสักเพลงหนึ่งแล้วก็ให้คนเข้าถึงเพลงของเราแล้วก็ชอบในเนื้อเพลงของเรา
แบบว่าเพลงอมตะ
เป็นเพลงที่อมตะครับมีเสน่ห์ โอเคคำถามต่อไปจากคุณสุพรรณิกาใหม่โคตร ยากไหมในการเริ่มทำคลิปเองครั้งแรกอุ้ยคำถามสุดท้ายแล้วนี่ ใช่เขาบอกว่ายากไหมในการเริ่มทำคลิปเองครั้งแรกผมคิดว่านะการทำคลิปเองเป็นครั้งแรกเนี่ยมันไม่ยากเลยการทำคลิปเองเป็นครั้งแรกของผมนั้นทำมานานมากทุกคนการทำเริ่มลงมือทำมันไม่ยากเลยอยากให้ทุกคนลงมือทำแต่ว่าการที่จะมีคนดูเยอะหรือว่าอาจจะสร้างรายได้จากมันได้อะไรเงี้ยมันอาจจะเป็นเพิ่มความยากมาหน่อยเพราะว่ามันอาจจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรว่า
จะทำยังไงให้คน
เป็น texture ในนั้นอ่ะเป็นเหมือนเป็นแบบว่าองค์ประกอบในนั้นแต่ว่าการลงมือทำเองเนี่ยมันง่ายมากทุกคนแค่ทุกคนกล้าที่จะลงมือทำเพราะว่าผมเป็นคนที่กล้าลงมือทำมาตลอดใช่ก็เลยคิดว่ามันไม่ยากกล้าลงมือทำยังไงก็คือไปดูในเฟซดิมันมีคลิปเก่าๆอ่ะคลิปที่ขงจื๊อดูคลิปเก่าดู
ภาพจำ องค์ประกอบ
IG เก่าเคยทำลงไปแล้วในช่องขงจื๊อนะครับผมเดี๋ยวขึ้นตัว i ไว้ให้คือผมทำคลิปมานานมากอยากจะดังอยากจะอะไรเงี้ยมานานมากอยากเป็นที่รู้จักอะไรเงี้ยก็ทำมาเรื่อยๆทำมาเรื่อยๆจนไม่หยุดจนได้มาเรียนก็เรียนเรื่องการทำคลิปนี่แหละเพราะว่าอยากจะดังไงเรารู้เป้าหมายของเราจะดังก็เรียนเรื่องการทำคลิปเรียนนิเทศมาฝึกงานที่ไหนก็หาที่ฝึกงานที่มันจะได้ทำงานจริงๆก็ฝึกงานโอฮาน่าอีกได้ฝึกงานโอฮาน่าพอฝึกงานปุ๊บเราก็ได้ skill ได้ skill มาปุ๊บเราก็เดินถูกทางเดินถูกทางปุ๊บก็ลงคลิปไปให้ทุกคนได้ติดตามกันในทุกวันนี้ ถามว่ายากไหมมันก็ไม่ยากแต่ว่าถามว่าไม่ยากไหมมันก็ไม่ยากยากไหมเดี๋ยวถาม
ถามยูทูบเบอร์ได้ไหม
สุดท้ายแล้ว
ไม่
คำถามสุดท้ายคำถามสุดท้าย
ไม่เป็นไรครับถามได้ครับ
นี่ที่ตรงนี้เนี่ยดูตัวอย่างไว้นี่คือตัวอย่างที่ดีเลยนะครับ
อุ้ย
<laughs> สำหรับการที่ใครที่อยากจะทำช่องขึ้นมาสักช่องหนึ่งผมอยากถามว่าอองตองมันยากไหมในคลิปแรกที่ทำ
โอ้โห
ที่คิดว่าจะถ่ายคลิปออกมามันยากไหม
มันขึ้นอยู่กับคนแหละมั้งถ้าสำหรับผมผมว่ามันยากเพราะว่าผมไม่กล้าพูด ไม่กล้าพูดต่อหน้ากล้องเลยแบบเป็นคนพูดไม่ได้แบบไม่ชอบอยู่หน้ากล้อง
ไม่ชอบอยู่หน้ากล้อง
ใช่ก็เลยคิดว่ามันยากเพราะว่าเราพูดไม่รู้เรื่องด้วยแล้วเราก็ไม่รู้จะเริ่มยังไงเราก็ลองผิดผิดถูกถูกๆเลย
แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คืออองตองกล้าที่จะเริ่ม
ใช่เราต้องกล้าที่จะทำ
แล้วก็ก้าวข้ามตัวเองมาจนถึง EP ที่เท่าไหร่แล้วตอนนี้
20 กว่าแล้ว
20 กว่า EP แล้วนะทุกคนแล้วก็อองตองตัดเองทุกคลิปทำเองทุกคลิปไม่ใช่ข้ออ้างที่บอกว่ามุ้ยอยากมีคลิปจังเลยแต่ตัดต่อไม่เป็นน่ะนี่อองตองไม่เคยตัดต่อเป็นเลยฮะเพิ่งมาหัดตัดต่อเพิ่งมาฝึกตัดต่อเอง
ใช่
ในคลิปนี้นะครับบนอะไรอ่ะ อ๋อไอ้บุ๊กเล่นเกมนะครับ
ไอ
<laughs>
ผม
จื้อก็ตัดต่อเองมาก่อน
ใช่ในคลิปช่วงแรกๆผมก็ตัดต่อเอง
ใช่
เหมือนกันหมดทุกคนนะครับผมพอมี skill และรู้จังหวะของอะไรของตัวเองแล้วทุกอย่างมันก็จะง่ายขึ้นเองขอแค่ในจังหวะแรกกล้าลงมือทำใช่ไหมครับผมตอง
ใช่ครับ
ขอบคุณตองนะครับผมเดี๋ยวถามเจมส์บ้างแล้วกันโอเคครับคุณเจมส์ผมถามคุณทีดีว่ามันยากไหม
สำหรับผมผมก็ว่ามันยากคนละแบบกันอะอย่างผมอยู่ข้างหลังมาแบบว่าเป็นคนตัดต่ออะไรเงี้ยพอมาทำเองมันก็จะเป็นอีก feel หนึ่งที่เรายังไม่รู้แต่ก็เหมือนกับว่ามีประสบการณ์มาพอสมควรแล้วอะแบบว่าตัดคลิปจนรู้ว่าต้องทำยังไงแล้วเงี้ยประมาณ
อยู่เบื้องหลังมานาน
ใช่ก็เลยแบบว่าไม่ได้ยากขนาดนั้นแล้วก็เราก็มีที่ปรึกษาเยอะด้วยแหละเวลาทำอ่ะ มีพี่ YouTube พี่ Google พี่ ohana พี่ขงจื๊ออะไรเนี่ยคอยแนะนำ แต่การพูดก็ยังไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่
แต่ก็พอพูดออกมาเดี๋ยวมันก็มีความเป็นตัวเองออกมาเอง
ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมครับเจ้ากระแหลน
ใช่ค่ะ เมื่อก่อนไอเจมบอกว่าพี่แหลนพูดเลยนะผมพูดไม่เป็นเดี๋ยวนี้ไอเจมแบบพูดเก่งมาก
จนนี้พี่แหลนไม่พูดแล้ว
ใช่
แหลนไม่มีโอกาสได้พูดแล้วนะครับผม
ไอเจมเป็นคนพูดหมดเลยเพราะว่าโยนให้เจมพูดหมดเลยไอเจมเป็นคนที่ดำเนินรายการแทนแล้ว
นะพอมาทุกวันนี้ทุกคนก็ทำของตัวเองออกมาได้ดีแล้วก็มีแฟนคลับมีคนติดตามพอได้มีเป็นคนรู้จักพอสร้างรายได้ได้บ้างอะไรอย่างนี้นะก็เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมวันนี้ช่องเจนแจนนะครับสองคนนี้
ครับผมฝากติดตามด้วยนะครับ กลับมาที่เดิม
โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็หมดคำถามแล้วไม่มีคำถามอะไรแล้วนะครับผมเดี๋ยวให้แหลนสระผมข้างหลังให้มันเรียบร้อยทุกอย่าง
เดี๋ยวหันหลังให้เขาดูก่อนว่ามันเป็นยังไงบ้างเนี่ยเนี่ย
อุ้ยมันเขียว
เดี๋ยวมันจะเป็นมนๆเขียวๆ
มันเขียวเห็นแล้วเห็นแล้ว
โอเคโอเคเดี๋ยวมารอลุ้นกันว่าออกมาแล้วจะเป็นยังไง
เดี๋ยวไปปิดหรือว่าปิดตรงนี้หรือว่า insert หรือว่า
อ๋อปิดแล้ว insert ตอนท้ายไหม โอเคขอให้ทุกคนมีความรักในการดูคลิปของจื้อ มีความรัก
มีความสุขด้วย
พอได้รับความรักแล้วเราก็จะได้รับความสุข ขอให้ทุกคนได้รับความรักในการดูคลิปของจื้อนี่ตอนนี้ขงจื๊อขอปลายไปก่อน
ขอต้น
ขอปลายไง
ขอปลาย
ใช่
ก็ขอต้นไงแล้วขอปลาย โอ้ อะไรอ่ะ
ขงจื๊อขอลาไปก่อนเดี๋ยวไปดู insert ผมเขียวท้ายคลิป ไอ้แมงวันหัวเขียว ท้ายคลิปไปดูกันเลย ไป
อยากมีคนคุยด้วย เลยใช้ขาตั้งช่วย แค่อยากมีคนมาคุยกับเราถ้าหากไม่มีใครคุยกับเราก็ต้องเศร้าไป ก็ชวนคุยไม่เก่ง เปิด